สวัสดีสบายดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันพุธที่ 1 มิถุนายน 2022 วันนี้หวยออกนะเพื่อนๆ ออก 02 ส่วนตัวผมซื้อ 01 นะครับ ดีใจมากๆที่ไม่ได้มาบอกเพื่อนๆ ถึงความฝันของผม ก็วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ 17 นะเพื่อนๆ ถือว่าดีกว่าเมื่อวานนะฮะเมื่อวาน 16 ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไป วันนี้เรามาดู 2-3 ข่าวเบาๆ สบายๆ กันนิดนึงนะฮะ หลายคน complain เข้ามาบอกว่า พี่ช่วงนี้ตลาดน่าเบื่อนะครับ น่าเบื่อจริงๆ เพื่อนๆ ข่าวที่มีคนพูดถึงกันเยอะนะครับ ก็คือในเรื่องของการประชุมกันระหว่างท่านประธานาธิบดีโจไบเดนกับประธานธนาคารกลางนะครับ หรือว่า Fed นะครับ คุณเจอโรมโพเวล โดยมีการเข้าร่วมประชุมกันเกี่ยวกับวิกฤตเงินเฟ้อนะครับ มาปรึกษาหารือกันในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันไปทำสถิติใหม่ในรอบ 40 ปีแล้ว แน่นอนพอข่าวนี้ออกมาทั้งตลาดหุ้นและตลาด Cryptocurrency สะดุ้งนะเพื่อนๆ คือต่อให้คุณไม่ตามข่าวในเรื่องของการเมืองสหรัฐอเมริกาเนี่ย เห็นท่านประธานาธิบดีโจไบเดนมานั่งกับคุณเจอโรมโพเวล แล้วมานั่งกับรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ย ซึ่งเธอใช้ใส่หน้ากากด้วยเนี่ยนะฮะ หลายคนก็อ่านริมฝีปากเธอไม่ออกก็พูดอะไรเนี่ยเพื่อนๆ คือต่อให้ไม่ตามข่าวการเมืองก็ต้องมีสะดุ้งนะฮะ ไม่รู้ผู้ใหญ่เขาจะมาเปลี่ยนนโยบายมามีอะไรหรือเปล่า โดยคุณโจไบเดนเนี่ยนะฮะหลายสายข่าวเนี่ยออกมา พาดหัวข่าวว่าท่านออกมาสัญญากับคนอเมริกันว่าตัวท่านเองจะไม่เข้ามามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของธนาคารกลาง ต่อนโยบายของธนาคารกลางว่าจะทำ QT จะขึ้นดอกเบี้ยจะลดดอกเบี้ยอะไรยังไงนะฮะ ก็ท่านบอกว่าให้ทุกคนสบายใจได้จะไม่เข้ามามีอิทธิพลตรงนี้ ซึ่ง หลายคนก็มองว่าคำพูดที่ท่านพูดเนี่ยท่านพูดถึง Wall Street มากกว่านะครับ ก็ วิกฤตเงินเฟ้อครั้งนี้นะเพื่อนนะทำให้คะแนนนิยมของท่านประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ย คือเรียกว่าลดลงอย่างสูงนะครับ มาดูนะฮะ 54%ไม่เห็นด้วยกับผลงานของท่าน และเนี่ยยิ่งใกล้ midterm election เข้ามาในสหรัฐอเมริกานะฮะ มันก็ยิ่งจะทำให้หลายคน เป็นห่วงนิดนึงนะฮะว่า ท่านจะทำยังไงอยู่ดีออกมานั่งคุยกับ ลุงเจอโรมโพเวลประธาน Fed เนี่ยนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในวงการ Cryptocurrency ก็มีการพูดถึงกันเยอะทั้งใน Reddit ใน Twitter นะฮะ คนในชุมชนมองว่ามันอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ดีๆ เข้ามาก็ได้เพื่อนๆ อาจจะมี นักการเมืองเข้ามาหาฐานเสียงกับชุมชน Cryptocurrency มากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเรียกว่า bipartisan แล้ว หรือว่าทั้งฝั่ง Democrat และฝั่ง Republican เนี่ยต่างก็มีตัวแทนที่มาสนับสนุน Cryptocurrency ซึ่งเดิมทีเนี่ยมันเหมือนกับฝั่งหนึ่งเนี่ยสนับสนุนกับอีกฝั่งหนึ่งไม่สนับสนุนนะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้นะครับหลายคนมองว่า นักการเมืองในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มที่จะมาเป็น คือมี 2 ประเภทเพื่อนๆ เป็นสายเลือดบล็อกเชนกับ กลุ่มที่กำลังจะเป็นสายเลือดบล็อกเชนนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้านึกเพื่อนๆนึกภาพนะ เพื่อนๆนึกภาพว่านักการเมืองประเทศอะไรก็ได้เนี่ย ถ้าออกมาหาเสียงแล้วบอกว่า ผมจะมากวาดล้าง Cryptocurrency ผมจะมากวาดล้างวงการบล็อกเชนทุกอย่างออกไปให้ราบเป็นหน้ากลองเนี่ย คือบอกได้เลยว่าไม่ได้รับการเลือกตั้งแน่นอนเพื่อนๆ เพราะว่าเลขาต้องเข้ามากระซิบแล้วท่านจะต้องเปิดโลกกว้างนิดนึงนะฮะ แม้กระทั่ง หน่วยงานกำกับดูแลของแต่ละประเทศเนี่ย เราได้ยินข่าวกันทุกวันเพื่อนๆ ไม่ต้องพูดชื่อประเทศเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตะวันตกตะวันออกทุกทวีป ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานกำกับดูแลก็ลาออกหรือว่าพอพ้นวาระก็ไปทำงานกับบริษัทเกี่ยวกับ Cryptocurrency ทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเป็น Exchange หรือว่าเป็น Custody Service นะเพื่อนๆ คริปโตคืออนาคตนะเพื่อนๆ ต่อไปจะมาพูดถึง ข่าวของ Dogecoin นะฮะ มันมีดราม่ากัน ระหว่างพี่ Elon Musk กับคุณแจ็คสันพาลเมอร์ผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin ใครที่ ไม่ได้ตามข่าว Dogecoin หรือไม่ได้ตาม ไม่ทราบถึงอดีตของ Dogecoin นะครับ คือ Dogecoin เนี่ยสร้างขึ้นมาโดยคน 2 คนเท่านั้นเองใช้เวลาโค้ดระบบ 3 ชั่วโมงนะเพื่อนๆ เขาโค้ดเหรียญเพียง 3 ชั่วโมง โดยคุณแจ็คสันพาลเมอร์กับคุณบิลลี่มาร์คัสนะครับช่วยกันสร้างขึ้นมา ก็ หลังๆเนี่ยมันก็มีข่าวมาว่าคุณแจ็คสันพาลเมอร์แกเข้าไปขิงเข้าไป แกงพี่ Elon Musk บ่อยนะฮะ หัวข้อข่าวจาก Cointelegraph เขาบอกว่า Dogecoin's parents are fighting หรือพูดง่ายๆว่าพ่อแม่ของเหรียญ Dogecoin เนี่ยตอนนี้กำลังทะเลาะกันอยู่ คือคุณแจ็คสันพาลเมอร์นะเพื่อน จริงๆ ดราม่าเนี่ยมันมีมานานแล้วนะฮะตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 2022 มาโดยตลอดและเชื่อว่าจะมีต่อไปนะฮะ ก็ คือพูดง่ายๆว่าแกเนี่ยถอนตัวออกจาก Dogecoin อย่างเต็มรูปแบบ แกเป็นคนแรกที่ลดบทบาท เกี่ยวกับ Dogecoin และทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Dogecoin โดยตอนนี้มีแค่คุณบิลลี่มาร์คัสนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูชื่อใน Doge Foundation เนี่ย แกยังนั่งเป็น ที่ปรึกษานะครับเป็นประธานที่ปรึกษาของมูลนิธิ Dogecoin อยู่แต่แจ็คสันพาลเมอร์ไม่เอาอะไรแล้ว แล้วแกก็มายังไงอ่ะ พอเหมือนกับแกออกจากวงการปุ๊บเนี่ย แกเอาเหรียญ Dogecoin ทั้งหมดที่แกเคยมีไปซื้อรถมือสอง รู้สึกว่า Honda Civic แล้วก็แกบอกว่าเนี่ยแกก็ไม่อยากจะยุ่งอะไรเกี่ยว Dogecoin เลย แต่พอหลังๆเนี่ยนะฮะพี่ Elon Musk แกทำยังไงอ่ะ ก็มาดัน Dogecoin ตอนนี้ก็ให้ Doge สามารถซื้อของชำร่วยของ Tesla และในอนาคต SpaceX นะครับ และก็หลายๆ อย่างที่แกต้องการทำเกี่ยว Dogecoin เนี่ย ผมว่าแจ็คสันพาลเมอร์แกคง ก็ต้องมีลูกอิจฉานิดนึงอ่ะเพื่อนๆ หรือไม่ก็มีลูกเสียดายนะฮะ แกออกมาโจมตีกับสายข่าวในประเทศออสเตรเลีย บอกว่าเนี่ย Elon Musk เคยติดต่อผมมานะ จะให้ผมช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับบอทใน Twitter นะฮะไอ้บัญชีปลอมต่างๆเนี่ย และแกก็มาเหมือนกับพูดว่า Dogecoin เนี่ยมันจะไม่ได้มาช่วยปัญหาตรงนี้นะ คือเดิมทีเคยมีคุณมาร์คคิวบันนะฮะ แกออกมาเสนอไอเดียว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าให้คนใช้ Dogecoin บน Twitter ในการเหมือนกับเอา Doge มาเป็น collateral หรือมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะฮะว่าเนี่ยมันเป็นบัญชีจริง ตรงนี้มันจะแก้ปัญหาได้ แล้วพี่ Elon Musk แกก็มาดันในเรื่องของTwitter Blue หรือว่า Membership ของ Twitter นะฮะที่ ตอนนี้ หลายคนบอกว่าแพงไปบ้างนะฮะ บางคนก็บอกคนที่เป็น Twitter Blue Member น่าจะมี Verify Check Mark นะฮะ ก็แกบอกว่าจะจ่ายด้วย Dogecoin ด้วยไหม ถ้าเพื่อนๆจำได้นะฮะ แล้วก็อีกหลายๆ อย่างที่แกต้องการจะผลักดัน Dogecoin เนี่ย หลังๆแจ็คสันพาเมอร์เขาก็ออกมาเหมือนกับ คือคงเสียดายอ่ะเพื่อนๆ คือผมเข้าใจทั้งคู่นะฮะแจ็คสันพาเมอร์เองก็บอกว่า Elon Musk ชอบให้คำมั่นสัญญาที่ ว่างเปล่าไม่เคยทำตามสัญญาเลยนะครับ ซึ่ง มันก็มีส่วนถูกทั้งคู่อ่ะเพื่อนๆนะฮะทั้ง Elon Musk ทั้งแจ็คสันพาเมอร์เนี่ย แจ็คสันพาเมอร์ก็บอกอีกว่าการที่ Elon Musk เข้ามาซื้อ Twitter เนี่ยมันเหมือนกับมาปั่นป่วนราคาหุ้นนะครับ แล้วก็มาแกเคยแกงว่า Elon Musk มาดันราคา Doge มาปั่นราคา Doge อะไรประมาณนี้เพื่อนๆ ซึ่ง คือเข้าใจทั้งคู่นะฮะ เข้าใจทั้งพี่ Elon Musk แล้วก็คุณแจ็คสัน เป็นผมก็คงเสียดายอ่ะเพื่อนๆ เหรียญที่เราเคยสร้างมาเนี่ย แล้วเราออกมาจากวงการตอนนี้เศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกเขาเข้ามาดันแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีลูกเสียดายนิดนึง แต่ผมถ้าเป็นผมเป็นแกเนี่ย ผมอาจจะ ใช้ชื่อเสียงจากการเป็นอดีตผู้ร่วมก่อตั้ง Doge เนี่ย อาจจะไปทำเหรียญแพะเหรียญแกะเหรียญแมวอะไรก็ได้เพื่อนๆจริงแกไม่น่ามาโจมตีพี่ Elon Musk อย่างนี้นะครับ คิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะเพื่อน ต่อไปจะมาพูดถึงข่าวดีของ Stellar Lumen XLM นะครับ Moneygram นะเพื่อนๆ เขาจับมือกับ Stellar Lumen เตรียมที่จะเปิดตัวแพลตฟอร์มการโอนเงินกับ Stellar Lumen บน Stellar Blockchain นะครับ นี่ถือเป็นข่าวดีมากๆ Moneygram ใครที่ไม่รู้จักนะครับ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่ให้บริการการโอนเงิน แบบข้ามพรมแดนนะเพื่อนๆ คือข่าวนี้สรุปง่ายๆเลยว่า คนที่ใช้ Stellar Wallet เนี่ยสามารถส่งเหรียญ stablecoin USDC นะครับ ให้ใครก็ได้ทั่วโลกเหมือนเนี้ยผมใช้ Stellar Wallet เนี่ย ผมอาจจะส่งเหรียญ USDC ให้เพื่อน ที่แอฟริกาก็ได้นะฮะ แล้วเพื่อนที่แอฟริกาก็สามารถไปถอนได้เป็นเงิน fiat เงินท้องถิ่นของเขาตาม rate นั้นๆเลยนะเพื่อนๆ ก็อันนี้เขาหมายถึง USDC บน Stellar Blockchain นะครับ แล้วก็มีข่าวออกมาว่า CEO ของ Stellar Lumen เนี่ยเขาบอกว่าในอนาคตเขาอาจจะ เปิดให้ลูกค้าที่ใช้ Chivo Wallet ในประเทศเอลซัลวาดอร์เนี่ยเชื่อมต่อบริการนี้ได้ด้วยในอนาคต ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าส่วนตัวแล้วก็พวกเราหลายๆ คนคงไม่ได้ใช้ Moneygram นะฮะ โดยเฉพาะสายเลือดบล็อกเชนเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของการโอนเงินหรือแพลตฟอร์มโอนเงินของ Moneygram เท่าไหร่นั้นเพื่อน XLM เนี่ย เป็นเหรียญที่ผมเรียกว่ารักแรก ๆ ของผมเลยนะฮะในวงการ Cryptocurrency และทุกวันนี้ก็ใช้โอนโดยตลอดนะเพื่อนๆ ถูกเร็วและดีนะครับ บางทีเร็วกว่า XRP อีกนั้นเพื่อนเวลาโอน ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาโอนอย่าลืม memo นะเพื่อนๆ ผมจะเตือนเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีคนใหม่เข้ามาในวงการทุกวัน แล้วก็มีการ โอนโดยไม่ใส่ memo เนี่ยมาโดยตลอดนะฮะมีดราม่าเนี่ยถ้าเข้าไปดูใน Twitter เนี่ยแทบทุกวันเพื่อนๆ คนลืมใส่ memo นะครับ ต่อไปจะมาพูดถึงข่าวจากประเทศรัสเซียนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนธนาคารกลางของรัสเซียเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณว่าเขาจะอนุมัติให้ใช้ Cryptocurrency ในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศแล้ว จริงๆ ข่าวนี้มันก็เริ่มส่งสัญญาณมาสักพักแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เหมือนกับว่า ข่าวเขาเขียนประมาณว่าเขาปรับปรุงเรื่องข้อกฎหมายอยู่ใกล้จะเสร็จแล้ว ตรงนี้เราก็จะต้องมารอให้เขาแถลงอย่างเป็นทางการนะเพื่อนๆ แต่เนี่ยมันเป็นข่าวดีแล้วมัน make sense นะครับ เพราะว่าระบบการเงินปัจจุบันของประเทศรัสเซียเนี่ยตอนนี้เขาเจอหลายประเทศคว่ำบาตรอยู่ คริปโตเท่านั้นคือทางออกนะเพื่อนๆ ตรงนี้น่าลุ้นนะครับ ถ้ามีข่าวว่าเขาผ่านกฎหมายนี้แล้วสามารถใช้ Cryptocurrency ในการ ชำระซื้อสินค้าระหว่างประเทศได้เนี่ย ผมว่ามันจะมีประโยชน์ต่อคนรัสเซีย แล้วก็ประโยชน์ต่อวงการ Cryptocurrency ของเรานะครับ น่าจะมีการดัน Bitcoin ขึ้นพอสมควร วันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวัน เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม